มีหนูน้อยวัยเพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้นเองนะฮะไปเจอกระเป๋าของคนอื่นเขาตกไว้
ครับ
น้องก็เก็บและในกระเป๋านั้นมีทองคำอยู่ด้วยนะฮะ
อา
เอาไปคืนเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เยี่ยมมากๆคุณผู้ชมฮะอ่ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับคือ
เก่งมากเลย
Facebook รายหนึ่งเขามีการโพสต์เอาไว้ ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องเนี่ยแหละ เอามาโพสต์ไว้บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยลูกๆของเธอ2คนนี้ขี่จักรยานกันไปซื้อน้ำตาลให้แม่แล้วไปเจอกระเป๋าของคุณตาเนี่ยตกอยู่ข้างทาง
ครับ อา
ก็เลยเก็บเอามาไว้ให้กับแม่ ไปตรวจข้างในเจอทองอยู่ในนั้นเนี่ย1 บาทนะฮะ และคุณแม่ยังมีการโพสต์ด้วยบอกว่า ถึงแม้ว่าจะจนแต่ก็ไม่ได้มีนิสัยลักขโมยเงินของคนอื่นเขาจ้า
นี่เห็นไหมแม่สอนลูกดีมาก
โอ้ดีมากๆ ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไป 30 ก็คือเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ครับไปที่บุรีรัมย์เลย ไปเจอกับนายจด ซึ่งเป็นเจ้าของทอง
อืม
ที่น้องเขาเก็บได้เนี่ยตอนนั้นเขาบอกว่า
เอาซาเล้งไปขนอะไร
ตัวเขาเองเนี่ยจริงๆบ้านเขาคอกวัวของเขาเนี่ยอยู่ติดกับร้านอาหารครัวสายทาน
เอาไว้ไหน
ซึ่งเป็นร้านของพ่อแม่เด็กนั่นแหละ
ครับ
ที่เก็บได้และเขาเองก็ระหว่างให้อาหารวัวเองเขาก็เอากระเป๋าใบเนี้ยแขวนเอาไว้
อา
แล้วก็ขี่ออกไปไปเก็บหญ้าโดยที่ไม่รู้เลยว่ากระเป๋าเนี่ยมันตกไปตอนไหน
อืม
แต่ตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะฮะว่าของข้างในก็ไม่ได้หายบัตรกระเป๋าตังค์รวมไปถึงทอง1 บาทยังอยู่ครบหมดเลยครับ
คือใบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับซื้อมาใหม่ด้วย
แล้วเอาทองอะคือเอาไว้ไหน
นี่เอาไว้ในนี่ อันนั้นคนใบ้ไปแล้ว
อืม อืม
ไอ้ไม่เห็นแล้วก็ ไม่รู้ทำไง
น้ำหนักเท่าไหร่ครับนี่
บาทหนึ่ง
อืม
อ่ะมาคุยกับคนเก่งกันหน่อยแล้วนี่
ครับ
ฮะ
ไปซื้อน้ำตาลทราย
ลูกสาวคนนี้คุณผู้ชมครับ
ไปรถอะไร
น้องข้าวหอม
จักรยาน
หรือว่าเด็กหญิงสายทานนี่น้องอยู่ป
ปั่นไปกี่คน
.4 นะครับโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวเช้านี้คุณครูต้องให้รางวัลแล้วนะ
ขี่ไป เลี้ยวตรงป่าก็
นั่นสิฮะ
เนี่ยทำดีแบบนี้เห็นไหมสร้างชื่อเสียงให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับน้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
เห็นกระเป๋าตังค์ พอทีนี้ก็ เห็นซิปเปิดหมดเลยแล้วพอทีนี้
ตอนนั้นเนี่ยน้องข้าวหอมกับน้องสาวอีกคนนึงนะครับปั่นจักรยานไปซื้อน้ำตาลทรายมาให้คุณแม่
ก็ปิดแล้วพอทีนี้ก็ใส่ ในตะกร้ารถแล้วก็เอามาให้แม่ดู
ปรากฏไปเจอกระเป๋ามันอยู่ข้างทางเด็กดีจริงๆ
ตอนนั้นรู้ไหมว่า
พอเจอของตกหล่นปุ๊บเก็บใส่หน้ารถ
มีทองอะ ฮะ
ครับ
แล้วเอามาหาคุณแม่ให้ตามหาเจ้าของครับ
จักรยาน
ปั่นไปกี่ ฮะ
ไปซื้อน้ำตาลทราย
ไปรถอะไร
จักรยาน
ปั่นไปกี่คน
สองคน
แล้วยังไงต่อ
ขี่ไป เลี้ยวตรงป่าก็เห็นกระเป๋าตังค์
อืม
ตก พอทีนี้ก็เห็นซิปเปิดหมดเลยแล้วพอทีนี้ ก็ปิดแล้วพอทีนี้ก็ใส่ในตะกร้ารถแล้วก็เอามาให้แม่ดู
ตอนนั้นรู้ไหมว่ามีทองอะลูก
ไม่รู้
คือเอามาให้แม่ แม่ก็เลยเปิดดูเหรอ
เนี่ยเห็นไหมน่าเอ็นดูจังเลยลูก
อืม ใช่ น่ารักมาก นั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ย
อืม
ทีนี้ไปคุยกับแม่หน่อย แม่ชื่อว่านางทองดีนะฮะ
ถามเลยว่าไปเจอที่ไหน
คุณแม่เองก็บอกว่าจริง ๆแล้วนะตอนนั้นเนี่ยคือลูกเนี่ยเอากระเป๋ามาถึงที่ร้านแม่กำลังยุ่งอยู่เลย
หนูเห็นมันอยู่ตรงหน้าใกล้ๆประปาก็เลยถามลูกว่าแล้วมันมีคนอยู่แถวนั้นไหมไม่ใช่เขาถอดวางไว้หรือยังไงหรือ
อา
ผัดกับข้าวให้ลูกค้าอยู่ยังไม่ได้ดูกระเป๋าเลยด้วยซ้
เปล่าหนูไปหยิบมา ไม่หนูเห็นอยู่
ครับ
ำวางเอาไว้ก่อน
บนถนน
แต่สักพักหนึ่งเนี่ยตาจดนะฮะก็เดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็บอกว่าเห็นกระเป๋าหรือเปล่า
ไม่เห็นมีคน เขาว่างั้น ก็เลย
อา
เพราะทำกระเป๋าหาย
กระเป๋ามันเปิดทุกช่องเลยแม่
แม่เขาได้ยินเสร็จปุ๊บนางทองดีก็เลยบอกว่าเอ้ยลองดูกระเป๋าตรงนี้ซิ
มันซิปมันเปิดหมดเลยแล้วหนูแค่วาง
ลูกเพิ่งเก็บมาได้ใช่หรือเปล่า
อาอืม
สรุปคือกระเป๋าใบเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญที่ผ่านมาแม่บอกว่า
แหม ครับ
ก็เห็นทองเห็นอะไรแหละค่ะแต่ว่าเงินไม่
แม่มักสอนลูกเสมอเลยว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเรา
เป็นสร้อย
ก็ไม่ควรต้องอยากได้ครับ
เป็นสร้อยคอ
น้ำหนักเท่าไหร่
ก็ถามแหละว่าไปเจอที่ไหน
อืม
หนูเห็นมันอยู่ตรงหน้าใกล้ๆประปาก็เลยถามลูกว่าแล้วมันมีคนอยู่แถวนั้นไหมไม่ใช่เขาถอดวางไว้หรือยังไงหรือเปล่าหนูไปหยิบมาว่างี้
อืม
ไม่หนูเห็นอยู่บนถนน ไม่เห็นมีคนเขาว่างั้น
อืมพี่ก็เลยมาตรวจสอบเลยใช่ไหม
ก็เลยมาเปิดดูแต่ลูกบอกว่ากระเป๋ามันเปิดทุกช่องเลยแม่
อืม
มันซิปมันเปิดหมดเลยแล้วหนูแพรวารูดปิดไว้ให้เขา
พอเราตรวจสอบดูอะมันมีทรัพย์สินมีค่าอะไรบ้างครับ
ก็เห็นทองเห็นอะไรแหละค่ะแต่ว่าเงินไม่เห็น
เป็นทองอะไร
ก็
เป็นสร้อย
เป็นสร้อยคอ
น้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
อ๋อ
<laughs> แค่ดูว่าเป็นทองเฉยแล้วก็เก็บไว้คืนแต่เห็นมีกระเป๋ามีอะไรอยู่
อืม
ใช่มีสร้อยมีอะไรอยู่ทีนี้พอตามาถามก็เลยมาเปิดดูเสร็จก็ไปให้ตา
อืม
เห็นไหมคุณแม่สอนลูกดีแล้วก็ลูกสาวก็น่ารักด้วยนะครับคุณผู้ชมชื่นชมกันดังๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ใช่ ครับ อืม